เป็นน้ำประปาที่ เรากรอกใส่ขวดไว้นะครับ เพื่อจะไปขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมบุญส่งนะครับ จากช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับก็คลิปนี้จะมา พาเพื่อนและพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มา ชมวิธีการขยาย หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับนี่ นะครับก็ ชุดนี้เนี่ยผมเคย ขยายเออเคยเคยทำหัวเชื้อไว้ น่าจะประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย ตัวนี้ใช้ไปใช้มามันก็ เหลือแค่ขวดเดียว นะครับขวดเดียวกับอีกนิดนึงเนี่ยนะครับวันนี้ก็เลยจะ มาขยายเพิ่มนะ ขยายเพิ่มสักสิบขวดนะครับ ใช้ไปใช้มามันก็หมดเพลินไปเองเนาะ ก็ เผลอแป๊บเดียวก็จะหมดละนะครับ ก็ ก็ผมก็จะใช้ รด ต้นไม้ในบ้านนะครับ เอาไว้รดต้นไม้ในบ้านนะครับ พวก บอนไซมะพร้าวหรือพืชดอกพืชไม้พืชไม้ดอกไม้ประดับต่างๆครับผมก็จะใช้ตัวนี้ นะครับพืชผักสวนครัวอะไรต่างๆก็ ใช้อาทิตย์ละครั้งนะครับนะก็ช่วย บำรุงดินนะครับบำรุงดินบำรุงใบ นะครับก็ประโยชน์เขาค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับแล้วก็สามารถเนี่ย เอาไป ราด ห้องน้ำนะครับบำบัดน้ำเสียได้นะครับเนี่ย ลดกลิ่น ในห้องน้ำท่อน้ำเสียได้ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราไป ชมวิธีการขยายกันเลยครับก็ อุปกรณ์ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในครัวของเราอยู่แล้วนะครับนะก็ หัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ ถ้าใครไม่มีหัวเชื้อนะครับก็ เพาะใหม่ได้นะครับแต่อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับใช้เวลาหน่อย นะครับนะหัวเชื้อนะครับ อ่าต่อไปก็ของในครัวเรือนเรานะครับก็เช่น อ่าของในครัวเรานะครับนี่ไข่ไก่หนึ่งลูกอ่าหนึ่งฟอง นะช้อนนะครับก็ อันนี้เป็นกะปินะยี่ห้อใดก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องยี่ห้อนี้นะครับอันนี้ผงชูรส นะครับ เพื่ออ่า เพื่อเร่งนะครับเพื่อเร่งการทำให้จุลินทรีย์เนี่ยมันแดงเร็วนะครับกะปิก็เหมือนกันนะครับส่วนไข่นี่เป็นโปรตีนสำหรับเลี้ยง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำปลานะครับ หรือบางท่านจะใช้แค่ไข่อย่างเดียวก็ได้นะเห็นบางตำราบอกใช้ไข่อย่างเดียวก็แดง นะครับ ก็ น้ำ นะครับ น้ำ จากแหล่งใดก็ได้นะครับจากบ่อจาก คลองแม่น้ำลำคลองก็ได้นะครับหรือแม้แม้แต่น้ำประปานะครับวันนี้ผมก็ใช้น้ำประปานะครับแต่ว่า น้ำประปานี้ต้องเปิดใส่ขวดไว้ ขวดขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรก็ตากแดดไว้สัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ เพื่อให้มันไม่มีคลอรีนเนาะ โอเคเราไปเริ่มกันเลยครับก็อันดับแรกนะครับก็ เดี๋ยวเอา ผงชูรสนะครับ ทุกอย่าง ใช้สัดส่วนเท่ากันเนาะผงชูรส หนึ่งช้อนนะครับ ช้อนแกงมาช้อนแกงบ้านเรานี่แหละ แล้วก็ กะปิ อีกหนึ่งช้อนนะครับ ช้อน ก็สูตรนี้ ไข่หนึ่งลูกเนี่ยไข่หนึ่งฟองเนี่ยสามารถใช้ น้ำเปล่า หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยได้สิบขวดพอดีเนาะ น้ำปลานะครับ หนึ่งช้อนเหมือนกันนะ ก็ตีไข่ลงไปเลยตอกไข่ลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ ตีทุกอย่างคนทุกอย่างให้เข้ากันนะ ก็ผมจะทำใช้ ขยายที่ครั้งละสิบขวดนะพอเหลือขวดหนึ่งเนี้ยผมก็ จะมาทำเพิ่มนะเพราะว่า พื้นที่เรามันน้อยเนาะพื้นที่ในการ เอาไปตากแดดเนี่ยมันน้อยนะครับ แล้วก็ไม่เกะกะด้วยแหละเนาะ ถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่เยอะๆก็ขยายไว้ เป็นร้อยขวดก็ได้นะ ก็ตีทุกอย่าง ให้เข้ากันแล้วนะครับ เข้ากันลักษณะนี้แล้วนะครับ เข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ต่อไปเราจะไปกรอกใส่ขวดกัน ก็เป็นขวดน้ำนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ นะก็แกะ ฉลากออกให้หมดนะครับ เพราะว่า เพื่อจะให้มันโดนแสงได้ทั่วถึงนะครับ เราต้องเอาฉลากออกนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเนี่ยอย่าให้เต็มนะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ เผื่อเรา ใส่หัวเชื้อลงไปกับอาหารลงไป นะครับ เดี๋ยวมันจะไม่มี ถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ย จะไม่มีเวลาที่เขย่าเนี่ย มันจะเขย่าไม่ได้นะครับ เขย่าไม่ไม่ไม่เข้ากัน นะครับ ก็ไม่ต้องใส่เยอะสำหรับน้ำนะครับ ใส่เหลือไว้สัก นิดหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เราไป กรอกใส่กันเลยนะครับ ก็อันดับแรกเดี๋ยวเราใส่ หัวเชื้อ ลงไปนะครับ หัวเชื้อลงไป เดี๋ยวเปิดฝาก่อนนะครับ อ่า โอเค เราไปใส่กันเลยนะครับ ก็เพื่อความสะดวกนะครับ ก็จะใช้กรวยนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ อ่าใส่ หัวเชื้อ ลงไปเลยนะครับก็กะกะเอานะครับ กะเอา ให้มันถึงข้อคอขวดเนี่ย ก็พอนะครับ ใส่ครบทุกขวดครับ เดี๋ยวใช้ขวดที่ใกล้หมดก่อน หมดเป็นขวดขวด มีหัวเชื้อเนี่ยก็อาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งก็แดงแล้วนะครับ แต่จะใช้ได้จริงๆก็ประมาณเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีหัวเชื้อนี่ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งถึงจะแดง โอเคนะครับต่อไปก็จะใส่ ส่วนผสม ไข่ผงชูรสน้ำปลากะปิลงไป ก็ขวดละหนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อน อย่างนี้นะครับ ใส่ลงไป ไข่หนึ่งฟองก็จะสิบขวดพอดีครับ โอเคนะครับ ล้างสักหน่อย โอเคครับก็ ครบทุกขวด นะครับ ก็ปิดฝาเลยนะครับ ปิดฝา ครบทุกขวดแล้วนะครับก็เขย่า เข้ากันนะครับเขย่าให้เข้ากัน เขย่าให้ครบทุกขวดนะครับ มันเข้ากัน อ่าโอเคครับก็เสร็จแล้ว เขย่าหมดทุกขวดแล้วนะครับเสร็จแล้วก็เอาไป ตากแดด เอาไปตากแดดนะครับแล้วก็เขย่า เช้าเย็นนะครับ นะครับแล้วก็มานอน เรียงไว้นะครับตากแดดไว้ แต่วันนี้แดดไม่ค่อยออกฝนตก เขย่าเช้าเขย่าเย็น โอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับก็ การขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับที่มาใช้ในไม้ดอกไม้ประดับของเรา นะเพื่อบำรุงใบบำรุงรากนะครับก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับก็ สามารถ เพื่อนๆสามารถทำตามได้นะครับ ถ้าไม่มีหัวเชื้อก็ไม่ต้องใช้นะครับ เราจะใช้ สูตรกะปิน้ำปลาเนี่ย นะครับ แต่มันจะใช้เวลานานหน่อยสักเดือนสองเดือนนะมันถึงจะแดง ก็ แนะนำอีกอย่างนะครับน้ำที่ใช้ก็ถ้าเป็นน้ำฝนก็ดีนะครับน้ำฝนน้ำคลองเนี่ยจะเป็นเร็ว โอเคครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็คงจบประมาณนี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ